นี่ครับ วันนี้ก็มีฝ่ายบัญชีมาทำให้ด้วยครับ รอบที่ 2 ครับท่านผู้ชม รอบที่ 4 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาลุนกุ้งเคยอีกแล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชม ก่อนที่กุ้งจะหมดไปนะครับ ก็คือไปตามรอบน้ำนะครับท่านผู้ชม น่าจะประมาณสักวันสองวันก็น่าจะหมดแล้วครับ ทีนี้เนี่ย มีท่านผู้ชมสอบถามมาครับว่าขันเนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าที่นี่นะครับ ถ้าที่นี่เขาจะเรียกว่า ซีลิงครับ ถ้าที่พัทลุงเนี่ยจะเรียกว่าแนบนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าฝั่งสงขลาหรือว่าฝั่งอื่นนะครับ อย่างภาคตะวันออกพวกจังหวัดตราด หรือว่า ตะวันตก ฝั่งอันดามันแถวจังหวัดระนองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ มาแจ้งหน่อยเพื่อเป็นความรู้นะครับท่านผู้ชม ก็กุ้งที่ได้ไปนะครับ กุ้งที่ได้ไปก็เอาไปทำกับข้าวครับท่านผู้ชม กับข้าวเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทอดนะครับ แล้วก็ยำกุ้งสดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็น ขายบ้างนะครับ แล้วก็ทำกุ้งเคยบ้าง ถ้ามีโอกาสจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับ วิธีการทำกุ้งเคยให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ไปลุนกันก่อนครับ เพราะว่าลุนมาแป๊บหนึ่งประมาณสักไม่เกิน 5 นาทีครับ ได้มา นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นถุงแล้วครับ ได้เป็นถุงแล้วก็เดี๋ยวลุนอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ไว้ทำกุ้งเคยด้วย แล้วก็ เก็บไว้เป็นกับข้าวด้วย เพราะว่าคงไม่นานก็คงจะหมดไปแล้วครับ ไปตามรอบน้ำนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปเก็บก่อนครับ หนักครับ ลากไม่ไหว นี่ครับ เยอะมากครับ น่าจะประมาณเกือบๆ 20 โลครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน เอามาเก็บสักรอบก่อนครับ หนักครับท่านผู้ชม นี่ครับ เต็มถุงครับ เดี๋ยวมาดูในกะละมังกันครับ ถ้าเยอะๆ เกินมันหนักครับท่านผู้ชม มันลากไม่ไหว มันลุ้นไม่ไหวครับ น้ำก็เริ่มขึ้นครับ เทแล้วครับ นี่ครับ เต็มกะละมังไปอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปอีกสักรอบสองรอบครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยสรุป แล้วก็รวบรวมให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะครับ ได้เหงื่อเลยครับ เหงื่อแตกเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้ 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 ยกไม่ไหวครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ รอบที่สองครับท่านผู้ชม รอบนี้หนักมากครับ ไม่ค่อยไหวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแกะใส่กะละมังก่อนครับ แบ่งใส่กะละมังครับ โอ้ย เข้าสู่ขั้นตอนการล้างครับท่านผู้ชม การล้างนี่ต้องใช้น้ำเค็มนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้น้ำเค็มนะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำจืดเนี่ยมันจะเน่าไวนะครับ ก็ล้างกับน้ำเค็มครับ ก็ล้างไม่ยากครับท่านผู้ชม เต็มกะละมังเลยครับ นี่ครับ ล้างสองน้ำครับ แล้วก็เอามาใส่ตะแกรงไว้ครับ ให้มันสะเด็ดน้ำครับ นี่วันนี้ก็มีฝ่ายบัญชีมาทำให้ด้วยครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนล้างเสร็จครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งก่อน รอบสามครับ รอบที่ 4 ครับ กลับขึ้นฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม ก็มาสรุปผลงานกันสักนิดครับ เมื่อตะกี้เนี่ยตรงชายทะเลนะครับ ก็มีขายไปบ้างแล้วครับ 30 กว่าโลครับ 36 โลนะครับ ก็เก็บเงินเก็บอะไรมาเรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเก็บไว้กินครับท่านผู้ชม แล้วก็จะแบ่งไว้ทำเคยทำอะไรสักหน่อยครับ ถ้ามีโอกาสครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการทำเคยนะครับ การทำเคย หรือว่าการทำกะปินะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกทีครับ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำกับข้าวก่อนครับ ก็น่าจะอีกหลายวันครับท่านผู้ชม เพราะว่ารอบน้ำรอบนี้เนี่ยก็จะหมดแล้วครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นพายุแล้วครับ หลังจากที่ผมลุนกุ้งเสร็จเนี่ยก็คลื่นลมก็แรงนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม คงต้องลาท่านผู้ชมกันตรงนี้เลยครับ รบกวนฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ